สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนนะคะเนาะมื้อนี้สิพาไปลงเรือค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกจักว่าสิเป็นจั่งใดดอกเนาะค่ะพี่น้องจ้ะสิพาพี่น้องไปลงเรือ เดี๋ยวก็รอเรืออยู่ค่ะ รอคิวตอนนี้รอเรืออยู่ เรือมาประมาณเอ่อสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวเราก็สิเข้าคิวรอเรือเนาะค่ะเนาะตรงนี้เป็นร้านขายตั๋วลงเรือเนาะค่ะอ่าเรือมาแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเตรียมตัวขึ้นเรือกันเนาะค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วเทียบท่าแล้วค่ะ ขึ้นมาเทิงเรือแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเสียอย่างเดียวมื้อนี้มันฝนมันตกค่ะ ตอนนี้ลงจากท่าเรือแล้วมีรถไฟมารับแล้วค่ะพี่น้อง อ่ารถไฟนะคะมีรถไฟ ลงมาใหม่ก็มีค่ะ It's a lot of people, isn't it? แดดออกแล้วจ้า นี่เป็นรถโดยสารประจำนะจ๊ะ คือคล้ายๆรถสองแถวบ้านเรานะ นะคะ เห็นบ่นี่ตรงที่หนึ่งขึ้นไปแล้วเพิ่นสิมีเบาะนั่งข้างใน มื้อนี้อากาศก็บ่ค่อยดีค่ะพี่น้องจ๋า อึมครึม แล้วก็เบิ่งแหน่เขาก็มีตั้งแต่ควัน อันนี้ก็เป็นรถเมล์เนาะค่ะเนาะ รถเมล์อยู่แถวนี้เพิ่นใช้รถเมล์แบบนี้เนาะค่ะ พา พาคนรอบหมู่บ้านน่ะค่ะ ก็บ่แม่นรถเมล์แบบอันนั้นดอก อันนี้เป็นรถเมล์แบบท่องเที่ยวเนาะ พารับผู้คนแล้วก็ไปเที่ยวรอบหมู่บ้านแล้วก็เพิ่นก็กลับมาจอด แล้วก็แผนที่ค่ะ อันนี้ถ่ายตอนฝนมันตกเนาะค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิมาถ่ายถ้ามันมีแดดเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ อันนี้เป็นคาเฟค่ะ อะ ขึ้นไปนั่งข้างบน อ้า look เบิ่งอันนี้ เบิ่งอันนี้ ค่ะ แต่อันนี้ไอ้หลังคาเพิ่นน่ะเพิ่นเอา เอาหินวางทับไม้ บ่เข้าใจคือกันค่ะ อันนี้วิวอยู่ข้างทาง อันนี้คือสิเป็นร้านอาหารค่ะ มาดื่มชากาแฟประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ยกใหม่ ตกใจเบิด ค่ะพี่น้องทริปลงเรือเราก็เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นมาก็มาเลาะเบิ่งแถวหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ถึงหมู่บ้านได้เวลาก็รถทัวร์ที่เรามาเพิ่นก็บอกว่าได้เวลากลับโรงแรมแล้วก็พากันขึ้นรถเนาะค่ะ ขึ้นรถก็สิกลับไปโรงแรมเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อันทางกลับบ้านเราก็สิถ่าย
Logs for the fire, that would.
วิวสวยๆงามๆที่เราคิดว่าสวยนั่นล่ะค่ะ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปตรงนี้ก่อนเด้อค่ะ มีคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องอย่าลืมติดตามกันเด้อค่ะเด้อ มีคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาให้เอ่อกำลังใจ Dang England อยู่เสมอมาเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัย จั่งใดก็เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ